สวัสดีครับผม Yanwangboy นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนลวดหน่อยนะครับ จะมาเปลี่ยนลวดนะครับ ได้ลวดมาใหม่2คู่นะครับ เป็นลวดคิงนะครับ ผมเคยใช้ของเขาไปแล้วนะ คู่หนึ่งนะครับ และทีนี้คือเสี้ยนไงแล้วคืออยากลองแบบสเปคอื่น ผมก็เลยสั่งแบบ <coughs> แกน 3,400 รอบมา แล้วมันก็ดูดแบบ คือมันแน่นมากครับ มันแน่นมันขึ้นเร็วมากครับ แกน3เนี่ย ดูดกับหมดอะ 1,400 รอบแล้วตอมผมเล็กด้วยมั้งนะมันขึ้นเร็วมากเลยครับ ผมก็เลยโอ้โหไม่ชินว่ะ ผมก็เลยถอดเลยถอดทิ้งเลยแล้วก็สั่งใหม่เลยนะครับ เนี่ยสั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ มานะครับ นี่นะครับลวดเราอยู่นี่นะครับ กะจะดูดแบบให้มันแบบได้อร่อยอร่อยหน่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย คือมันผิดนะครับ คือมันดูดยากครับ มันดูดยากจริง ผมก็เลยไม่รู้จะโห ไม่รู้ว่าผมจะฝืนดูดไปทำไมอะไร คือมันดูดยากจริงครับ ถ้าผิดสเปคนี่มันดูดยากมากนะครับ มา เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูเลย ผมจะใส่ข้างเดียวก่อนนะ ข้างเดียวแล้วก็กะเอานะครับ ใส่ข้างเดียวแล้วก็หมุนน็อต แล้วก็เราก็ดึงลวดก่อนนะครับ มองเห็นกันไหมผมจะขันไหมยังไม่แน่นนะ จะขันเอาแค่พออยู่นะครับ พอตึงมือ แล้วผมจะยกลวดเลยนี่เห็นไหม ยกลวดก่อน แล้วเราก็ถอดออกนะครับ ถอดออกมาวางไว้ก่อน แล้วก็ทำข้างต่อไป นี่ วางไว้ ทำข้างนี้มั่งทีเนี้ยผมแนะนำนะโมตอม BTD นะใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นเลยนะ ครับวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกกรุงเทพฝนตกหนักมากนะครับ ตกตั้งแต่กี่โมงไม่รู้อะผมตื่นมามันก็ตกอยู่อะนะ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมจะใส่ทางไหนดี เล็งเอาได้เลยนะ อยากได้ทางไหน อยากให้ลวดอยู่ทางไหนไปทางไหนอะไรเงี้ยคือเอาตามสะดวกได้เลย นะครับ มันทางไหนมันก็ได้หมดเลยวะ นะครับ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนมากกว่ามานะ ผมจะยกลวดไว้เลยเนี่ย เรียบร้อย นะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่อีกข้างนึงกันเราจะได้มาเก็บรายละเอียด เก็บ ปลายลวดว่าเราควรตัดเท่าไหร่ควรตัดไหม คือบางค่ายเขาให้ขาลวดมายาวครับเขาให้มาเผื่อไว้ครับให้มาเผื่อไว้ เผื่อว่าแบบใครอยากจะตัด ก็ตัดได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาให้มาเผื่อไว้แล้วไง นะครับ ของผมคงไม่ได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย ผมจะดัดให้มันตรงเฉยๆนะเพราะว่าให้มันแบบ ใส่ง่ายนะครับเพราะเราขันไปแล้วมันจะงอนะครับมันจะงอนิดนึงนะครับ ดัดให้มันตรงก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะคลิปเนี้ย นะแต่ถ้าดูให้จบมันโอเคนะ มันโอเคเลยจริงๆ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่อร่อยแน่นอนรับประกัน นะผมจะยกลวดแล้ว เราก็มาเล็งหน่อยว่ามันเท่ากันยังไม่เท่าเราก็ใส่ใหม่ นะครับ โมลวดนะผมแนะนำเลยว่าค่อยๆทำนะค่อยๆทำ นะค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ มันจะได้ทำทีเดียวแล้วได้เสร็จเลยไงไม่ต้องแบบถอดเข้าถอดออกโหมันไม่ลั่นว่ะเพื่อนมันไม่ลั่นว่ะพี่ น้องมันไม่ลั่นเลยอะอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบว่าถอดเข้าถอดออกครับ เอาให้มันเสร็จทีเดียวเลยค่อยๆทำ เนี่ยผมจะได้แล้วนะเนี่ย ผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะย้ำน็อตเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มองเห็นใช่ไหม ผมก็มาใส่เลย แล้วเราค่อยมา <coughs> ประดิษฐ์ประดอยต่อเอา ในเวลาเราขันใส่อะไรก่อน มันจะได้ดัดง่ายนะครับ เล็งก่อนนะ เล็งหน่อย เล็งหน่อย เท่ากันแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดแคปดูก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาผมเติมน้ำยาเนี่ยผมจะไม่ค่อยถอดแคปนะครับทุกวันนี้ คือผมจะหยอดข้างบนเลยไงผมจะเล็งให้ลวดมันพอดีกับรูข้างบน เวลาเราหยอดน้ำยาเราจะได้หยอดลงไปเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตอนทำเสร็จนะ เราเล็งก่อนว่ามันควรปรับตัวไหน เดินหน้าหน่อยตัวเนี้ย เดินหน้าหน่อย ปั๊บโอเค เล็ง โอเคพอดีละโอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาไล่ไฟกันดีกว่าครับ นะ มาไล่ไฟกันดีกว่า ลวดคิงนะลวดคิงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูลวดก่อน ซื้อมานะครับซื้อมานะลวดคิงลวดคิง ผมรอลวดอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูดประมาณ2 วัน 3 วันอะ คือรอแบบได้ลวดดีๆแบบว่า จะได้ทำลวดใหม่ไงจะได้ดูดแบบอร่อยอร่อยไง คือผมไม่ได้ดูดเลยอะดูดหน่อยเดียว คือถ้ามันไม่แบบ มันดูดลำบากเราแปลกแปลกไปผมก็ไม่อยากจะดูดไง นะครับ เหมือนเดิมเรานะครับไม่ต้องเขี่ยหน้าลวดนะ ไม่ต้องเขี่ยหน้าลวดนะครับคอยแบบ คอยจิ้มคอยแบบ นะครับปั่นเอา เนี่ยเอาคอยจิกหมุนข้างในเอานะครับไม่ต้องแบบเอาไอ้นี่ไปเขี่ยไอ้นั่นไปเขี่ยนะเชื่อผมเชื่อผมและลวดเราแม่งจะแบบใสตลอดมันจะแบบเอ้ย ลวดเรายังใหม่อยู่นะเว้ยยังได้อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะ นะครับไม่ต้องเอาไอ้นี่ไปเขี่ย นะครับ เนี่ยไล่ไฟแป๊บเดียวก็ไล่จบแล้ว นะครับ ถ้าลวดมันดีไล่ไฟแป๊บเดียวครับ ผมจะบอกเลยว่า ลวดที่ผมใช้อะแทบทุกค่ายเลยทุกค่ายเลยดีกว่าที่ผมใช้บ่อยๆซื้อแบบซื้อซ้ำ2รอบ3รอบ4รอบ ไล่ไฟง่ายหมดทุกตัวเลยผมเคยไล่ของ BKS เนี่ยไม่ถึง5นาทีผมไล่เสร็จแล้ว เนี่ยไล่แบบเนี้ยผมไล่ไม่ถึง5นาทีเสร็จแล้ว ของ BKS อะแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะโอ้โหไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยกูทำได้เร็วกว่านี้อีกอะไรอย่างงี้นะแต่ส่วนตัวผมนะ ผมว่าไอ้โอ้ยบางทีมันเร็วนะ คือมันไล่แป๊บเดียวมันจบไง นะ สำคัญมากนะตอน BTD ลวดต้องสูงนะครับ ให้มันแบบช่ำๆหน่อยนะครับนะเรามาไล่ลวดกันแล้ว อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว แย่ไม่เข้ารูแล้วทีนี้ผม เดี๋ยวผมต้องขอย้ำน็อตอีกหน่อย โอ้ยมือสั่นแล้วเนี่ย ไขควงแบบพอดีผมมันก็ไม่มีไง โอเคแล้วล่ะ มาหมุนลวดต่อ คลิปอาจจะยาวนะครับเพื่อนๆ <coughs> เวลาไอ้ทำไหมเนี่ยทำลวดคลิปอาจจะยาวนะ แต่ว่าก็ แต่ยาวแต่มันก็เพลินดีนะมานั่งดูผมอ่ะ นะครับ แป๊บนึง โอเค มาค่อยแบบ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บไปไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเชื่อผม ถ้ารีบแล้วมันจะทำได้ไม่ดีพอนะครับ นะ ค่อยๆทำไปมันก็ทำได้ อ่ะใกล้มาแล้วอีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้ว ก็เท่าแล้ว อีกหน่อยเดียวผมขอไอ้นี่หนีบแล้วกัน หนีบหนึ่งทีไม่ต้องหนีบแรงนะ หนีบหนึ่งที อีกหนึ่งทีเบาๆ อีกหนึ่งทีเบาๆ โอเค โอเค เอา เครื่องเริ่มร้อน มาดูผลงาน ได้ยังแบบเนี้ย นะครับ นี่นะลวดคิงนะ150 บาทนะครับค่าส่งอีก50 บาท ค่าโอห์มนะ น่าจะ 0.12 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมไม่เคยถามเขา และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้ได้ไงผมถอดไปใส่เครื่องของเพื่อนผมนะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ 0.12 นะครับ เดี๋ยวผมขอดูไฟอีกรอบนึงก่อน มันจะได้แล้ว ผมจะได้ใส่สำลี โอเคครับเท่ากันแล้วเรียบร้อยครับมา ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน นะ โอห์มน่าจะ 0.12 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอดมินไว้ให้นะครับคือผมอ่ะ คือรู้จากลวดเขามาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะ แต่คือเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ลวดเขา เพิ่งมีโอกาสได้ใช้ลวดเขา นะครับ เนี่ย นะครับเขาเพิ่งส่งมาให้เลยนะครับเพิ่งส่งมาเมื่อวานแหละนะครับส่งมาเมื่อวานเพิ่งจะถึงนะครับส่งมาเมื่อวานช่วง 4 โมงนะครับ คือ ดูน้ำยาผมดิที่จริงมันต้องใกล้หมดแล้วนะเนี่ยถ้าลวดผมแบบว่าผมไม่สั่งมาผิดสเปคผมไม่อยากแบบไอเนี่ย คือเอาจริงแต่ก่อนอะสเปคที่ผมเคยสั่งมา ที่สั่งมารอบล่าสุดที่ว่าผมถอดทิ้งไปประมาณ 3-4 คู่อะ คือผมเคยดูดมาก่อนนะครับแต่ว่าผมเคยดูดมาในอะตอม24 มิลไงมันไม่ใช่20 มิล แกน 3/4 รอบเนี่ยไฟมาเร็วมากนะครับคือแบบว่า คือเอาเข้าปุ๊บกดปุ๊บคือมาเลยคือยังไม่ทันได้ดูดแล้วทีนี้คือเราดูดนิก6ไง มันจะแอกนะครับมันจะแอก มันจะแอกนะครับ ผมก็เลยโอ้โหดูดไม่ไหวว่ะแล้วก็ไม่อยากฝืนมาเพื่อนผมก็ทักไปหาเพื่อน เพื่อนมีแบบ มีลวดเหลือเปล่าเอามาให้ใช้ก่อนหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ให้ 2.5/6 มา 2.5/6 มาก็เอามาใส่ก็ช้าอีกนะครับช้า นะครับ คือ 2.5/6 เนี่ยสำหรับสายลากเลยแต่ผมอะตอมมัน20 มิลไง ของผมมันอะตอม20 มิลไงนะครับมันก็เลยแบบ คือต้องเอาแบบพอดีพอดีอ่ะจะมาช้ามาเร็วอะไรเงี้ยมันไม่ work นะครับ นะ BTD นะผมแนะนำเลยให้ใส่สำลีแบบ พอดีนะครับ ในกึ่งไปในทางแน่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าใส่บางมันจะไม่ลั่นนะผมบอกให้ BTD อ่ะ นะครับเอาแบบ พอดีกึ่งแน่นไปเลย ถ้าใส่บางมันไม่ลั่นจริงนะ BTD นะพูดเรื่องจริง นะครับ ผมไม่ได้โกหกไม่เหมือนพวกอโพพวกเดดแรบบิทนะยิ่งแบบยิ่งบางยิ่งลั่นอะไรเงี้ย อันนี้ต้องเอาพอดีเท่านั้นนะครับหนาไปก็ไม่ดี บางไปก็ไปดีอีกนะครับต้องเอาพอดีพอดีเท่านั้น ก็อย่างที่บอกแหละพอดีไปในกึ่งหนานะครับ สำลีผมก็จะหมดแล้ว สำลีลุงก๊อฟนะผมใช้สำลีลุงก๊อฟนะ เอาจริงก็อยากใช้ฝ้ายน้ำตาลอยู่นะ แต่ว่า ผมจำไม่ได้ฝ้ายน้ำตาลมันรีดกลิ่นดีมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฝ้ายน้ำตาลน่าจะเป็นรีดกลิ่นดีนะครับ มาเรียบร้อย สำเนียงอาจจะยุ่งยุ่งเหยิงๆนะแต่รอชมได้เลยรอชมได้เลย หางสำลีก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับจะเอาสั้นเอายาว แล้วแต่คนชอบเลยส่วนตัวผมก็ชอบยาวนะ ส่วนตัวผมชอบยาวเพราะว่าผมจะ คือมันจะดึงน้ำยาไว้ได้แบบว่าได้เยอะไง ทีแรกวันนี้วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์นึกว่าแบบพี่ๆทำงานแฟลตเขาจะไม่ส่งแล้วนะวันนี้ แต่เขาก็ยังส่งนะครับ แต่มีค่ายหนึ่งนะที่ไม่ส่งวันนี้ ค่ายสีแดงนะครับเอกชน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ส่งนะน่าจะวันหยุดเขาละมั้ง แต่เขาไม่ส่งนะครับ ผมตัดหางสำลีสั้นไปนะเนี่ยคิดว่าเนี่ย วันนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียว สำหรับเรื่องแบบ เรื่องไอ้ เจ้าของลวดเรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะครับมา เดี๋ยวมาลองกันก่อนถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ก็ได้ เสียงหวอฝนตกถนนลื่นแน่ เอาละ นะสำลีก็ชอบค่ายไหนก็จัดค่ายนั้นได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะ สำลีฝ้ายของไทยดีหมดทุกอันนะ ดีหมดทุกเจ้าเลยนะครับดีหมดทุกเจ้าเลยนะครับเพราะว่า คือหนึ่งแล้วนะผมสนับสนุนคนไทยด้วยกันไง ผมไม่ได้ใช้ของนอกเลยเชื่อป่ะ สำลีลวด น้ำยงน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครใช้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ แค่ พูดภาพรวมดู อันนี้ถ่านเก่าเนี่ยถ่านอ่อนนะเนี่ย โอเคละ นะครับเจ๋งละ ผมรอวันนี้มา 2-3 วัน <laughs> โอเคครับยังไงก็ ฝากลวดคิงไว้ด้วยนะครับลวดคิงนะครับผมซื้อมานะอย่าลืมนะผมซื้อมานะ ผมใช้อันไหนผมมีอยู่กับผมเนี่ยผมซื้อมาหมดแหละนะครับ จับนะครับจับไล่ไฟง่ายนะครับส่งวันเดียวถึงนะครับโอเคนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ